สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ต้องบอกก่อนนะว่า อันเนี้ยคุณพ่ออัดแบบอีกที่หนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นอีกบ้านหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่เห็น playmat โคโน่ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับเพราะว่าไอยูจีนเนี่ยมันเป็น deck สุดท้ายที่คุณพ่อได้ลองเลยคือแบบ ท้ายสุดเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะคุณพ่ออยากรอ common ออกก่อนในซ้ำถึงค่อยมาเล่นมันเนาะแต่ตอนนี้มันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ แต่ไอ้วันที่คุณพ่อไปลอง deck อ่ะมันเป็นวัน bad day ไง มันเป็นวันที่ไม่สามารถเล่น deck soul charge ได้เลยทั้งยูจีนทั้ง มาโลแมกเนตไม่ได้เลยสักอย่างเลยคือ เปิด top ยัด soul over trigger คิคิ heal ทุกอย่างที่เป็น trigger อยู่ใน soul หมดเลยคือแบบ ปวดหัวมากนะฮะ กับการเล่นพวก deck soul charge นะครับ ก็ยูจีนอันจริงๆพวกคิดว่าให้ดีคือรอ common common มันจะมีตัวตีกับตัว เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งทำให้มันค่อนข้าง flow กว่านี้อันจริงๆ ตอนนี้คุณพ่อค่อนข้างไม่ค่อยชอบยูจีนในตอนนี้นะฮะ ก็ ถ้าอนาคตของมาเพิ่มมากกว่านี้ทั้งออเดอร์ ทั้ง ตัวยิงทั้งพวกไดโนเสาร์คอยาวใน BT2 หรือ CP2 มามันก็จะเล่นได้ลื่นกว่านี้เนาะตอนนี้ก็แค่แบบมาลอง deck มันเป็น deck control อีก deck หนึ่งในตอนนี้ที่ออกมาเนาะก็จะมี คุกยูจีนก็จะเป็นอีก deck หนึ่งที่เป็น control สายยิงนั่นเองเหมือนกับนารุคามิเนาะเพราะว่า จะพูดว่าคางเงโร่ไม่ได้นะเพราะว่าสายฟ้าขนาดนี้นะฮะ วันนี้ก็ อันนี้หน่อยนะฮะอ่ะตัวเริ่มโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหรับแสงนะดู ตัวเริ่มใช้เป็นบาเรียสนะฮะ ก็เริ่มหลังไล่ทับจั่วหนึ่งนะโอ้โหวันนี้ คุณพ่อขอเปลี่ยนมุมแป๊บ อ่ะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นตัวเริ่มใช้เป็นบาร์สนะครับ ก็ ไล่ทับถ้าเราเริ่มหลังได้จั่วคืนหนึ่งใบเนาะ เกรดหนึ่งนะอันนี้ไล่ลายนะครับ เกรดหนึ่งก็จะใช้เป็น นีเจลเมื่อลงช่องไม่ใช่สิเมื่อถูกเกรดสองไล่ทับเนาะ soul charge หนึ่งแล้วก็ เมื่อ rear guard ของใครก็ได้ถูก retire เอ้ยของคู่แข่งถูก retire นะครับ counter blast หนึ่ง retire ตัวมันเองแล้วก็ retire rear คู่แข่งอีกหนึ่งใบนะฮะเป็นตัวเห็นยิงยิงตามนั่นเองนะครับ ซึ่ง จะบอกว่ามันได้ใช้ไหมมันก็มีโอกาสได้ใช้นะถ้า dam เราไหลอะไรพวกนี้เนาะ เกรดสองเนี่ยตัวจี๊ดนะฮะไลน์มันเก่งมากๆเนาะกับ มันชื่ออะไรนะลันดอล เมื่อเริ่มต้นเมื่อถูกไล่ทับโดยยูจีนนะครับจั่วหนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul เนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งมันโจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear เกรดสองเอ้ย ถ้าคู่แข่งมี rear สองใบหรือน้อยกว่า counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งบวก5,000เป็นตัว ตีแรงด้วยตัวเองหนึ่งตัวแต่ว่ากิน blast กันทุกตัวนะฮะ แล้วก็ยูจีนปืนใหญ่ พายุทรายยูจีนนะครับ เป็นเกรดสาม13,000มี persona ride skill active vanguard once per turn rest Rear guard ของเรา2ใบ retire rear guard คู่แข่ง1ใบ ตัวมันบวก10,000อีก skill หนึ่ง active Vanguard once per turn เหมือนกัน ถ้าคู่แข่งมี rear guard ถูก retire ใน turn นี้ soul blast 5ดู top deck ดู top deck ตามช่องว่างของ rear ตามช่อง rear ที่ว่างอยู่ของคู่แข่ง แล้ว call กี่ใบก็ได้ ที่เหลือเอาเข้า soul นะครับ สมมติว่าคู่แข่งมี rear เหลืออยู่มีช่องว่าง2ช่อง คุณก็จะได้เปิด2 call ไม่เกิน2ใบ ถ้าเปิดมาปุ๊บ คุณไม่อยาก call เลยคุณสามารถยัด soul 2ใบได้เลยก็ได้ หรือเปิด5 call สัก3ตัวหลัง van ตัวซ้ายขวาอย่างละตัว แล้วก็ที่เหลือ2ใบยัด soul เพื่อเอามาเล่น turn หน้าได้นั่นเองก็ใส่ ride deck ตามนี้เนาะยูจีนนะครับ แน่นอนเป็น deck ยูจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ยูจีนเพิ่มมาอีก3ใบใน deck นะครับ เป็น Persona Ride เนาะเป็นตัวเก่งของเราในการเล่นนะฮะ ตัวยืน van เนาะจะบอกว่าตัวเก่งก็ไม่ถูก กระตะขิดตะขวงใจในการพูดว่าตัวเก่ง <laughs> อ่ะใส่ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปไว้ 4 ใบนะครับ ก็ 13,000 มี Persona Ride นะครับ auto rear guard เมื่อ vanguard เราโจมตี สามารถเอามันยัด soul ได้ ถ้าทำบวก1 cri ให้ van นะครับ มันบวก cri ก็ดีนะ มันยูจีมันจะตีออก 2 3 2 cri ถ้าไม่ per life แถมที่ข้อดีคือได้ ได้ soul เพิ่มมาอีกใบด้วย ไม่ได้แย่ หรือเอามาจับให้ยูจินจับนอน แล้วก็ยิง แล้วก็ไหลลงมาข้างหลัง แล้วก็ call rear เปิด5 call ให้เต็ม แล้วก็ van ตีเอามันจะ soul ก็ได้ เพราะว่าอยู่เลนหลังก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเนาะ เกรด3ใส่อยู่เท่านี้นะครับ ที่เหลือเกรด2คุณพ่อจะเน้นตัวที่ยิงได้ แต่ว่า ติดลันดอลไว้3ใบนะครับ เป็น ride line นะฮะ ยิงไม่ได้แต่ว่า soul charge เพิ่มพลังได้นั่นเอง คือต้องเข้าใจว่าตอนนี้มันไม่มีตัวดีกว่านี้แล้วที่ไทยเนาะ แล้วก็ที่เหลือ2ใบจะเป็นตัวช่วยยิงหมดเลยเผื่อฉุกเฉินแบบไม่สามารถ call rear ได้2ใบ แต่ว่าคู่แข่งมี rear อยู่1ใบเราจะยิงก็ยิงไม่ได้อะไรพวกนี้เราก็เลยตัดปัญหาการยิงไม่ได้ทิ้งเป็นการไหนๆก็มีก็ยิงไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้มันชื่อว่า อันวลิส auto rear guard เมื่อลงสนามในช่อง rear blast 1 soul 1เลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่า1ใบ retire นะครับ เกรด2หรือสูงกว่า1ใบ retire ก็เป็นตัวช่วยยิงเนาะอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวช่วยยิงเหมือนกัน ก็จะเป็นไอ้เจ้าหมอนี่อีก3ใบ มันชื่อว่าดับบ้า auto rear guard เหมือนกัน 14,000 auto rear guard เมื่อลงสนามในช่อง rear blast 1เอ้ย counter blast 2 soul charge 1แล้วก็ retire rear คู่แข่ง1ใบ อันนี้ไม่สนเกรด แต่ว่าเสีย2 blast แต่ได้ soul charge 1คืน อันนี้ blast 1 soul 1ยิง2หรือสูงกว่า แต่ว่าไม่ได้ soul charge แต่เสีย soul ต่างหากเพราะฉะนั้น ได้เสียสลับกันไปนะฮะ เพราะว่ามันบอกที่บอกว่าตอนนี้มันไม่มีตัวดีกว่านี้แล้ว เพราะว่าที่เหลือมันก็จะเป็นเวอร์ลีน่ามีแล้วก็มิโกะก็มันก็แค่ตี 12,000ป่ะ มันช่วยยิงไม่ได้อะก็ดังแหละดังที่บอกนะครับมันรอ common เนาะ ลืมเก็บ แล้วก็ใส่ ride line เพิ่มอีก3ใบนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรใส่มัน เอามายิงได้ก็ช่วยยิงไปก่อน หรือใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนนั่นเอง อาจจะเอา van บิด2ตัวก็บิดไอ้นี่ทิ้ง ยิง1ตัว van บวกหมื่นแล้วก็กด skill ไอ้นี่เห็นยิง blast 1 retire ตัวเองแล้วยิงตามเปิดช่อง เปิดช่องปุ๊บ soul blast 5 call ตามที่ช่องว่างนั่นเองก็แล้วแต่เล่น ตอนนี้ที่บอกว่า ride line มันไม่มีอะไรใส่ก็จริง แต่ก็ต้องจำเป็นใส่มา เพราะว่าไม่รู้จะใส่อะไรรอ common นะครับ มันจะมี common ในชุด BT1 อีกตัวหนึ่งมันบอกว่า ถ้า คู่แข่งถูก rear guard คู่แข่งถูก retire retire ตัวเอง แล้วก็เปิด top สามารถ call หรือเอาเข้า soul ก็ได้ เอาตัวนั้นมาใส่แทน รีโนเต็ม 4 เลยรีโนก็ถอดออกทิ้งแล้วก็ลดตัวอื่นไปใบหนึ่งใส่ไปนั้น 4 เต็มคุ้มกว่า เอาจริงๆคือคุ้มกว่ามากนะฮะ รีโนก็จะตอนนี้ก็จะมีแค่ skill ตี van บวก 2,000 เป็นตีหมื่น boost 8,000 นะ แต่ตีเอง 10,000 ก็เอามาฉุกเฉินพอได้เนาะแต่ว่าก็เท่านั้นเนาะ แล้วก็ถ้า common มาคุณพ่อแนะนำว่าลดไอ้เจ้าหมอนเนี่ยออกไปสักใบหนึ่งก็ได้เพราะว่า deck ยูจีนมันใช้ทั้ง blast ทั้ง soul ค่อนข้างเยอะเยอะแบบเยอะมากๆไอ้นี่มันโอกาสใช้น้อยมากๆ ถ้า dam เราไม่ได้ไหลจริงเนาะก็ เมื่อมัน boost แล้วโจมตี boost hit van blast หนึ่ง retire ตัวเองหาหน้าเหมือน van หนึ่งใบขึ้นมือก็ เบเบเนาะ basic ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะ แล้วก็ PG นะครับ ใส่เป็น PG ใหม่เต็ม 4 เหมือนเดิมนะฮะ ก็ ลงช่อง guardian เลือก unit หนึ่งตัว ทิ้งมือหนึ่งใบ การโจมตีนั้นจะไม่ฮิตแต่ว่าถ้าเรามีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือนั่นเอง trigger ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใส่เป็น over แดงหนึ่งใบก็ เมื่อเราตีหรือ damage check ได้ over trigger แดง จิ้มหนึ่งคนบวก100 ล้าน จั่วหนึ่งแล้วออกจากเกม แต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายตีเขาจะได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือลุก van แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ คุณพ่อยังไม่มี cri กับ front เพิ่มมาอีก เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะมีแค่ ตามที่เขาให้มาใน TD เลยนั่นเองก็จะเป็นจั่ว3 front 4นะ แล้วก็ cri 4แล้วก็ heal 4นะครับ ก็ลดจั่วลงไปเพราะว่า คิดว่ามันมีการเปิด top call อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยไม่จำเป็นที่จะต้องได้มือเยอะขนาดนั้นก็ได้ เอามายิงแล้วก็ ไอ้นี่เอาก็น่าจะพอไหวนะฮะ วิธีเล่นของ deck นี้ค่อนข้างง่ายนะเป็น deck control มันไม่มี combo แต่ว่าจะไม่มี combo ก็ไม่ถูก มันมี combo เล็กๆของมันอยู่นะ อ่ะ ขึ้นหนึ่งครับ ปุ้ม soul charge หนึ่งตุ้ม ไม่ใช่สิถูกเลยครับ soul charge สิ อ่ะขึ้นสอง soul charge หนึ่งครับ แล้วก็ขึ้นสามเนาะ จั่วหนึ่งแล้วชาร์จหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมี soul start อยู่ที่5ใบแบบง่ายๆการันตีว่ายังไงก็ได้5แน่นอนอยู่แล้ว คือขึ้น3ยังไงก็ได้ soul 5แล้วก็ลูกเล่นของมันก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือ อาจจะ call คนนี้อย่างที่คุณพ่อบอก แบบคู่แข่งมี rear เยอะ ถ้าคู่แข่งมี rear เยอะก็คุ้มที่จะเล่นก็อาจจะ call เป็นไอหมอนี่กับไดโนเสาร์ก็ได้ บิด2คน skill van ครับ retire คู่แข่ง1ใบบวกหมื่น skill ครับ blast 1 retire ตัวเองยิงอีก1ใบ ตอนนี้สมมติว่าคู่แข่งมีช่องว่างอยู่5ช่องคือ ให้คุ้มจริงๆคือต้องมี4-5ช่องถึงจะยิงถึงจะคุ้มในการกด skill เนาะ คุณกด skill ยูจีน soul blast 5ไปไอ้นี่อาจจะลงไว้ตุด van ก็ได้ หรืออาจจะลงไว้ตรงนี้ก็ได้เผื่อ คุณก็ soul blast 5นับให้เขาดู5ใบครับ เปิด top 5 call ได้ไม่เกิน5นะฮะ สมมติคุณเปิด top มาเป็นเก่งๆหน่อยก็อาจจะเป็นพวกนี้เนาะอาลีโนะมาสัก1คน อาจจะเป็น อาไดโนเสาร์มาซ่อมอีกสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่งจะได้ข้างนี้จะได้ตีค่ะสมมติเป็นในนี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ที่เหลือคุณอยากมันเหลืออีก2ใบสมมติอีก2ใบเป็นไลลายกับ ไอ้มังกรเนี่ยคุณคิดว่าเอ๊ะ เก็บไว้เล่น turn หน้าดีกว่านับ soul ดูอ่ะมี1ใบแน่ๆแล้ว2ใบ3ใบ4ใบ หรืออันนี้อาจจะเก็บไว้เล่น turn หน้าก็อาจจะมี soul อยู่แค่3ใบ อ่ะ แค่นี้ คุณก็ battle ได้เลยครับ deck นี้ถ้าสมมติว่าคุณวางบอร์ดอย่างนี้คุณสามารถเอา van วิ่งก่อนได้แต่ว่าถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้อยู่ในสนามแนะนำว่าเอาไดโนเสาร์วิ่งก่อนนะครับก็ไดโนเสาร์วิ่งก่อนแล้วก็ van วิ่งแล้วก็ให้ข้างนี้เนาะเพราะฉะนั้น deck นี้มันจะลด front ลงไปได้เพราะว่า มันมีตัวที่มุด soul หนีไปมันไม่ได้ตัวตี van ไม่ใช่ van ตีแรกเสมอ อ่ะ ก็จะเอาไอ้นี่ตีตุ้ม แล้วก็ยัดเข้าหนึ่งตัว หรืออาจจะ เอาตัวนี้ยัดแล้ว van วิ่งเลยก็ได้2 3 2 คี trigger ลงซ้ายขวาแล้วก็ตีแล้วก็ตี พวกนี้ก็ set board รอฝั่งตรงข้ามลิโนตีฝั่งตรงข้ามถ้าตี van บวก2ตี van ตีบวก2,000จบ turn ครับ แค่นี้ แล้วก็สมมติว่าเราอมอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมมือเรามันมี soul อยู่แล้ว3ใบเนาะ4ใบสมมติว่าเราเก่งมากๆเราสามารถ persona ride ใน turn นี้ได้ตุ้มจั่วหนึ่ง ก็เหมือนเดิมถ้ามี2คนนี้อยู่คุณก็ไหลลงมาแล้วก็บิดคู่ retire ครับ blast หนึ่งยัด soul เอ้ย blast หนึ่ง retire แล้วก็ ยิงอีกใบหนึ่งตอนนี้มี soul 4การันตีว่ามี5ใบแน่ๆคุณก็ ถ้ามีตัวอย่างไอ้เจ้านี่ ถ้ามีถ้าสมมติว่าเรามีไอ้เจ้านี่อยู่ soul ไม่พอใช่ไหมคุณอาจจะเอาเจ้านี่มาก็ได้ blast 2 soul charge 1คุณก็จะได้ soul ครบพอดี แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ call ทับไปนั่นเอง แต่ก็นั่นแหละเนาะมันก็ลำบากอยู่ดีในการเล่นเนาะมัน deck มันยังเหนื่อยอยู่อะ soul ตัว soul charge มันยังไม่เยอะ อาจจะอย่างนั้นคุณอาจจะต้องเอาไอเนี่ยเข้า soul ไปตั้งแต่ turn ที่แล้วเลยก็ได้ถ้าแบบเล่นจริง ๆ มันอยู่ที่ จังหวะเวลาเนาะว่า มันต้องทำยังไงนะฮะเอาจริงๆคุณพ่อ ไม่ชอบยูจีนตอนนี้เนาะอยากรอ common มา มันจะคุณพ่อพูดเลยว่า common มา คุณพ่อจะชอบมากกว่านี้ ทั้งตัวเกรด2แล้วก็เกรด3เนาะอ่ะ counter blast 2ครับ soul charge 1ตอนนี้ก็จะมี soul 5ครบพอดี คุณก็สามารถ soul blast 5ก็ได้หรือถ้าอย่างนี้ คุณอาจจะรอเล่น turn หน้า อาจจะเอาแค่นี้ยัด soul แล้วก็ตีเฉยๆเลยก็ได้ บวกคี ไอ้บวกหมื่นอยู่แล้ว แล้วก็บวกหมื่นจาก persona ride แล้วก็บวก1คี เป็น3-3 trigger ให้ข้าง พวกนี้มันได้ยืนที่บวกหมื่นหมด เพราะว่าเป็น per life มา turn นี้เนาะ แต่ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไอ้นี่มา counter blast 2เพื่อ soul charge 1ก็ได้ถ้าคิดว่ายังไม่กดใน turn นี้ ก็อย่างที่บอกนะมันอยู่ที่โอกาส มันเป็น deck control นะเพราะฉะนั้นมันวิธีลูกเล่นมันในการ combo อะไรพวกนี้มันอยู่ที่แบบ และยิ่งยูจีนนะคุณพ่อบอกเลยว่า มันอยู่ที่โอกาสว่า เอ้ย ตรงนี้มาพอดี อันนี้มา อันนี้มา เพราะว่าอนาคตอ่ะ มันจะมีตัวแบบ บิดครับ ถ้ามันถูกบิดแล้วมันจะลุกขึ้นมาบ้าง ถูกบิด แล้วมันจะยัดวิ่งเข้า soul บ้างอะไรเนี้ยมันจะเล่นได้ง่ายกว่านี้ คือตอนเนี้ยพูดเลยว่ามันเล่นยาก แต่ว่ามันเล่นยากไหมต้องบอกว่ามันยังไม่สุด มันไม่เล่นยาก แต่มันไม่สุด เออ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ ประมาณนี้ต้องรอ BT มาคุณพ่อคิดว่าน่าจะเปลี่ยนความคิดของคุณพ่อไปพอสมควรถ้า ได้ลอง BT อาจจะชอบขึ้นหรืออาจจะไม่ชอบยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะก็ ประมาณนี้นะฮะกับยูจีนเนาะก็ ถ้าน้องๆคิดว่าเฮ้ย list คุณพ่อ ลองเพิ่มตัวนี้ตัวนั้นไหมก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ คุณพ่อจะตามไปดูนะ ก็อาจจะลองดูเอ้ยเออคุณพ่อลืมตัวนี้ไปหรือเอ้ยเพิ่มตัวนี้น่าจะคุ้มกว่าเนาะก็ ประมาณนี้ละกันนะครับ กับ deck ยูจีน deck สุดท้ายของ แวนดีนั่นเองนะฮะที่เราได้ทำกันเนาะก็ต่อไปก็แวนดีน่าจะรอ BT มาอีกทีหนึ่งค่อยไปปรับปรุง deck กันนะครับ แล้วก็ รอ CP2 เลยเนาะตอนนี้เดี๋ยวก็ อาทิตย์นี้เดี๋ยวก็จะมี DVS ออกแล้วก็จะไปลุยวักวีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ ไว้ติดตามชมได้นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ